ตอนนี้ก็ใกล้ วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานะครับ ก็ อีก อีกอาทิตย์เดียวนะครับ เราก็จะมา ทำโบ นะแล้วก็มามัดผ้าไตรทำผ้าทำที่คลุมไตรทำผ้าไตรสำหรับ การอุปสมบทพระภิกษุสงฆ์กันนะครับ มาทำบุญ แล้ว เดี๋ยวมาดูแสดงวิธีการ ในการมัดผ้าไตรด้วยกันนะครับ ขั้นแรกก็เตรียม ริบบิ้นสีทองขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ นำมาตัดตามแบบนะครับ ก็จะได้ ริบบิ้น ขนาดใหญ่ นะครับ แล้วนำมาทบดูว่า ได้ขนาดที่ต้องการไหม เสร็จแล้ว เราก็ต้อง นำริบบิ้น ขนาดเล็ก ที่จัดเตรียมไว้ สี อันนี้น่าจะเป็นสีชมพูกับ ชมพูที่เป็น บางๆนะครับ แบบ แก้วนะครับ แบบแก้วนี่ ก็เป็น สามชั้นด้วยกันนะครับนำมา เย็บติดด้วยแม็กสเตปเปิลนะครับ แล้วก็ยึดให้อยู่ นี่ ก็จับยากนิดนึงนะครับ ก็ นำมา แม็กรวมกันเพื่อยึดไว้นะครับ แล้วก็ใช้กรรไกร ตัดนะออกไว้นะครับ เสร็จแล้ว ก็นำมานะพับนะเข้า ครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกชายหนึ่งก็ พับรวมกันนะครับ แล้วก็ขยุ่มตรงกลางนะครับ นำมา ผูกด้วย ด้ายนะครับ ตอนนี้เราจะใช้ด้ายที่ เคลือบด้วยเทียนเพราะเหนียวแล้วก็ไม่รื่นนะครับ แล้วก็ทำห่วง มัดไว้ นี่ก็ได้ นะชั้นหนึ่งแล้วนะครับ ตามที่ได้ไปนะครับ ต่อไปก็เป็น ชั้นที่สองนะครับ ก็ทำ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ใช้ เทปริบบิ้นม้วนนะครับ แล้วก็ เส้น รู้สึกจะเล็กกว่านะครับ เล็กกว่า เล็กกว่าชิ้นแรกนะครับ แล้วก็ นำมา แม็กรวมกันนะครับ เหมือน ชิ้นแรกที่ทำไว้นั่นเองนะครับ ก็ดึงนะครับดึง ให้อยู่ในระยะที่ เรียบนะครับ แล้วก็ แม็กอีกชายหนึ่งเย็บไว้นะครับ แล้วก็ นำกรรไกรมาตัดนะครับ แล้วก็ นี่ครับ นำมารวม รวบชายอย่างละครึ่งนะครับ เก็บไว้ตรงกลางแล้วก็ขยุ่ม นะครับพับ ให้เป็น สามสามหยักด้วยกันนะครับ ขยุ่มตรงกลางนะครับ นี่ครับ เพื่อว่าจะได้ นำมามัดรวมกับชิ้นแรกนะครับ ทำให้แบบ เบามือด้วยกันนะครับ แล้วก็พันหนึ่งรอบสองรอบเพื่อให้อยู่นะครับแล้วก็นำมาร้อยนะครับยึดด้วย เทียนนะครับเชือกเชือกเคลือบเทียนนะครับ มันอยู่ ทำให้ยึดได้แน่นเลยนะครับไม่ไหวติง ตอนนี้ได้สองชั้นแล้วครับต่อไปก็ใช้สีชมพูนะครับขนาด หนึ่ง หนึ่งเซนติเมตรนะครับความกว้างนะครับ แล้วก็นำมาม้วนนะครับม้วนชาย ซ้ายขวา สี่ สี่ นะครับ ซ้ายสองขวาสองแล้วก็ปล่อยชายไว้ประมาณสองนิ้วนะครับแล้วก็ ใช้กรรไกร ตัดออก แล้วก็นำมาประกบนะ ริบบิ้นสีทองไว้นะเป็น ก็ มัดด้วยเชือกเหมือนเดิมก็เป็นชั้นที่สามแล้วนะครับ เราจะใช้อยู่ห้าชั้นด้วยกันนะครับ เพื่อความ สวยงามนะครับก็ ต่อเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้ครับเวลารวมไว้แล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นริบบิ้นแบบ แก้วนะครับแบบแก้วบางๆสวยงามนะครับทำให้มองดูแล้วมันอ่อนช้อยไปมากกว่าเดิมนะครับถ้ารวมช่อเสร็จนะครับอันนี้ก็เป็น ริบบิ้นแก้ว นำมาร่วมกันสี่ชายนะครับแล้วก็ ใช้กรรไกรตัดนะให้เหลือชายมานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ นำมาประกบ นะนำมาประกบ แล้วก็พันด้วยเชือกนะครับ เคลือบด้วยเทียน เป็นเชือกที่เหนียวแล้วก็ ไม่รื่นไม่ไม่ลื่นนะครับ ก็กระชับได้ดี ต่อไปเป็นชิ้น ที่สามนะครับ ซึ่งเราจะได้ นำมารวมกัน ใน ริบบิ้นนะชิ้นเดียวนะครับ มี ห้าชั้นด้วยกันนะครับ นี่ก็ นะพับชั้นที่ ซ้ายสอง แถวขวาสองแถวแล้วก็ปล่อยชายไว้นะประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะครับ ก็ต้องปล่อยชายไว้ด้วยเพราะว่า มันก็สวยงามดีนะครับ นี่ก็เป็นการ ร้อย มัด ริบบิ้นหรือโบนะครับ แล้วก็มัดด้วยเชือก เช่นกันนะครับ สองรอบแล้วก็ ถักทำบ่วงนะครับทำบ่วงเพื่อยึดไว้ให้แน่นเลยนะครับ เราก็ จะได้ โบที่สวยงามหนึ่งชิ้นนั่นเองนะครับ ผ้าไตรหนึ่งก็จะใช้อยู่สองชิ้นนะครับ อันนี้ก็ มัด ชั้นสุดท้ายด้วยเชือกนะครับด้วยเชือกลวดนะครับซึ่งเราจะนำไป มัดกับ ตัวผ้าไตรอีกทีหนึ่งนะครับผ้าไตรสองด้านนะครับก็ใช้อยู่ โบอยู่สองอันนะครับเป็นอัน เสร็จ นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ สาธิตให้ เพื่อนๆ